ทัวร์ลงหลังหนุ่มสาวแสดงความรักกลางร้านอาหาร เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เว็บไซต์ เค ศูนย์ หนึ่ง รายงานเรื่องราวที่เป็นไวรัลในโลกโซเชียลไต้หวันกับคลิปที่คู่รักกำลังแสดงความรักกันในร้านฟาสต์ฟู้ดชื่อดังโดยทั้งคู่นั่งพลอดรักกันหวานชื่นอเช่นนี้นานถึง สอง ชั่วโมงชนิดที่ไม่แคร์สายตาผู้คนแต่อย่างใดคลิปดังกล่าวถูกถ่ายไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาซึ่งเผยให้เห็นภาพของคู่รักซึ่งนั่งอยู่ที่มุมของร้านฟาสต์ฟู้ดโดยยอทั้งคู่นั้นนั่งโอบกอดและจ้องตากันหวานซึ่งตอนแรกทั้งคู่นั้นสวมแมสตามปกติก่อนที่ฝ่ายชายจะโน้มศีรษะของฝ่ายหญิงเข้ามาใกล้ๆราวกับว่าโลกนี้มีเพ นิยงพวกเขาเพียงเท่านั้น เจ้าของคลิปเล่าว่าตอนที่เข้าไปที่ร้านเป็นเวลากลางคืนแล้วเห็นว่าคู่รักดังกล่าวนั่งพลอดรักกันอยู่นานราว หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงซึ่งตอนนั้นในร้านก็ยังคงมีลูกค้าคนอื่นๆอยู่รวมไปถึงเด็กๆอีกด้วยจนเกิดการตั้งคำถามว่าทำไมทั้งคู่จึงไม่ไปพลอดรักกันในที่ลับตาคนกว่านี้เพราะนี่มันร้านฟาสต์ฟู้ดไม่ใช่โรงแรมแต่อย่างใดหลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปบนโลกออนไลน์มีชาวเน็ตต่อเข้ามาวิจารณ์กันยกใหญ่ส่วนใหญ่ต่างยอมใจที่กล้าทำแบบนี้โดยที่ไม่อายคนอื่นบ้างก็เล่นมุกว่าคู่รักนี้อาจจะกำลังช่วยอีกฝ่ายที่เฟรนช์ฟรายติดฟันหรือเปล่า ขณะที่บางส่วนมองว่าการรักกันไม่ใช่เรื่องผิด แต่สถานที่สำหรับการแสดงความรักก็สำคัญเช่นกัน